สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ วันนี้พามาชม Komatsu PC 120 รุ่น 6 นะครับ ของทีมงานก้าวรุ่งนะครับ อะไรเก้า ครับผม เนี่ย เดี๋ยวโทรศัพท์มาถ่ายไหม
ยังมีอยู่
มีอยู่บ่
มีแนว
เดี๋ยวมาถ่ายด้วยเหรอไหม เร็วๆสิบอกเร็ว
ใส่นี่
ใส่อยู่ยามลง เดี๋ยวมานี่แหละ มีเน็ตก็จังลงกันเนาะ อยู่บ้านมีอยู่บ่
ไม่
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวสิบอก แล้วโทรศัพท์มาที่แหละ
เฮ็ดดี แล้วก็ยังลงดูฟรี
ว่า คนเบิ่งหลายอยู่บ่
หลาย
<laughs> เสี่ยก้าวเสี่ยก้าว
ถ่ายจนแล้ว
10 กว่านาที มายืนนี่ดิถ่ายให้นี่ มายืนนี่ดิมันสิถ่ายให้นี่เป็นพระเอกให้แน่ <laughs> หันหน้ามาเร็ว เสี่ยก้าวนะครับนี่ ที่มาของคำว่าก้าวรุ่งนะครับ มีหันมีไฟอยู่ ว่า เอามาถ่ายดิไป ไปไหมเอาโทรศัพท์มาไหมมาถ่ายเหมือนกันไหม เร็วๆ มาถ่ายเป็นหมู่เนี่ยมันแดดเร็ว ฮะ ไปเอามาดิแหละ <laughs> เมื่อวานวันอาทิตย์นะครับ ก็มีฝนปล่อยๆลงมานะครับทำให้การทำงานนี่ยากลำบากนะครับ เมื่อวานอยู่กับทีมงาน โชคเจริญทรัพย์ 99 นะครับ วันนี้นี่ ถือว่า แดดใช้ได้นะครับ อากาศก็กำลังดีนะครับ สำหรับทีมงานก้าวรุ่งเองนะครับ มีแมคโคร2คันนะครับ คันหนึ่งก็ Komatsu PC 150 รุ่น 5 นะครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับ PC 150 รุ่น 5 นะครับ เสี่ยอ๋องนะครับ หรือว่าอาจารย์อ๋องนะครับขับแมคโครนะครับ เสี่ยก้าวนะครับ ลูกชายคนโตของเสี่ยโอเล่นะครับผม มาเร็ว <laughs> มายืนเห็นยังว่าแดดนี่ นั่นแล้ว ผู้ใดเอาน้อง
หญ้า
เนาะคือบอกมานำ เคลื่อนนอนเฝ้ารถบ่ อยู่กับไผเพื่อน
ทำไม
ฮะ
ทำไม
บ่ อยู่กับตาไหม เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปแล้ว
นะ
ไปแล้วครับเจ้าซี่ แวนอีซูซู
รถผู้ใดคันนี่
เขาจะ
เขาจะมาแล่นน้ำบ่
แม่ลวก
รถเก่าใช่คันรถเก่า
ขั้น
พอเล่บ่ซื้อไม่บ่พี่นี่ บ่ซื้อแล้ว
แล้วแต่ตามอารมณ์
แล้วแต่ตามมันไผขับ10ล้อ
มันรอจอด
เจ้าคือบ่มาขับ ไปแก้ทรายให้เราติ
วัดมึงไปดิแก
<laughs> มายืนบังแดดห่วย นี่ครับว่า
มาแล้ว
ฮะ
จ้าคุณเจริญทรัพย์ ไปมาแล้วคันนี้
พวนทอดจะเลื่อนซับอยู่พุ่น ตอนนี้รถเจ้าแว่นบ่นี่
เอามาก่อน120 รถ รุ่น120
ได้ขับแล้วบ่คันนี่
ไป
นี่แหละได้ขับแล้วบ่
ครับเรา
ม่วนอยู่บ่คันนี่
เร็ว
คัน150ขับม่วนอยู่บ่
200
ฮะ
200เลย
200บ่ โอ้ ขับดีอยู่บ่คันน่ะ
ดี
พุทธาเป็นแล้วบ่ พุทธาเป็นอีก ว่า
คุณเป็นก็พอปล่อย
<laughs> พอสำหรับคันนี้ก็ได้มาเพิ่งไม่กี่เดือนนะครับน่าจะประมาณราวๆ3 เดือนนะครับ เก่านอกเต็มระบบนะครับคันนี้ ไฟฟ้าเต็มนะครับ สำหรับทีมงานก้าวรุ่งเองนะครับ งานแกเยอะนะครับ งานทำนี่มีทั้งปีนะครับ
ไปแล้ว ตีลูกไปออกนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับอาจารย์อ๋องนะครับที่ฝีมือนะครับในการขุดสระลอกนานะฮะ
FC อาจารย์น้อง แต่ไม่มีอะไร
ยังก็เสียเก่ายังพี่
FC
ฮะ
FC
ใส่ FC
ดี
รถไผหั่น
รถไอ้เนี่ยชอบคนซ้าย
ฮะ
ชอบคนซ้าย
พ่อเจ้าขายบ่ ไม่รถเก่าอีกแม่นติน่ะ <laughs>
นะ
ฮีโน่คันนี้น่าจะ เครื่อง165นะครับ สีเดิมบางเลยนะครับสำหรับเจ้า Komatsu PC120 รุ่น 6 คันนี้นะฮะ แม่ เพิ่งได้เคยเห็น Komatsu PC 120 รุ่น 6 ที่ไฟฟ้าเต็มแล้วก็เร็ว แบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อ๋อ แถวเขตบ้านนอกนะครับ ก็ รถก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนทางในเมืองใหญ่ๆนะครับ จะเจอรถแต่ละรุ่นแต่ละคันนี่ถือว่า เป็นเรื่องยากอยู่นะครับ เอามาดูฮีโน่165ออกตัวนะครับ น่าจะ165นะครับ ถ้าผมพูดไม่ผิดนะครับ อ้าว บอยคือบ่ได้แล่น
บ่แล้วบ่
ฮะ
อยากเรียน
บ่อยากแล่นมันไกลโพดบ่
บ่ ไม่จอดซื่อ
ไหว
ก็สิเรียน ใส่บ่ได้ บ่ได้ ไปจักชั่วโมง
11 นาที
เหลืออีกจักนาที
เหลืออีกนาทีกว่าๆ
ก็เศร้าตาย แล้วก็มาเบิ่งบ่
แล้วก็สิไปลง ไปเบิ่งเด้อ
ยังมีเน็ตบ่
บ่มีแล้วอยู่นี่นี่
อยู่ในเครื่องก็มีบ่
มีอยู่มันลงบ่ได้มันช้า
ลงได้
มันโดนหลายมันก็เหิงแหล้ว ใช้เน็ตหลายเด้
จะลองไปยืนอยู่น่ะ
ยืนเฮ็ดหยัง
เฮ้ยยืนซื่อๆ
บ่ ขึ้นขี้คร้านขึ้นย่างขึ้นมา สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปกับ Komatsu PC120 รุ่น 6 นะครับ ของทีมงาน ก.ก้าวรุ่งนะครับ
พี่ใส่หน่อยเลยวะ
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งด้วยเลยกันนะครับ สวัสดีครับ
ใส่หน่อย
เก้า